ต่อไป
ไปสี่ไปสี่
อ่ะขึ้นไปเลยครับสี่คนอันนี้แบบเสียเงินนะพี่มูลาไปออกมาก่อนไป
โอเค
เดี๋ยวไม่ถึงเวลาขึ้นไปสี่คนนั้นขึ้นไปทีละสี่ ทีนี้คนที่ขึ้นไปต่อจากสี่คนนี้ก็ไอ้ไบร์ท สายฟ้า
ต่อแถวไม่ได้ให้ทุกคนพี่
มายืนตัวกูดิไอ้เซิร์มไปไกลดิ
ต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวจากไอ้ไบร์ทอ่ะไบร์ทสายฟ้าแล้วก็ซุด พี่เอ ทีละคนนะทีละคนทีละคน รอ เอ้ยมายืนอีกแถวมายืนอีกแถวหนึ่งรอเลยเนี่ยตรงเนี้ยปิ้ง
พี่สอน
ปิ้งมา
รวมเงินก็ได้นะสี่คนจะได้จ่ายทีเดียว
เรารวมเงินเลยไหม
แบบสี่คน
รวมเลย
อีกแถวหนึ่งปิ้งยืน
ไปเลยไหมพี่เดี๋ยวรวมเลย
226 226
คนละเท่าไหร่ใบ
คนละแสนครับ226
โอนทีเดียวครับพี่โอนทีเดียว
พี่ก๊อตอยู่ป่ะพี่ก๊อต
โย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 
ไอ้โจโจ้
เอาปะ
พี่เรียกอะไรครับพี่ พี่เรียกอะไรครับ
ใบเขาบ้า226
โอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค
พี่เรียกอะไรครับ
จักรพรรดินะโอเค
ใช่ใช่
กี่คนละนับด้วยนะ พวกกูสี่ละหนึ่งแล้วก็อันนั้นเป็น2 3 4 4ชุดละต้องให้ถึง10ชุดที่5 MJ มันจะเป็นหัวแถว ไอ้โง่ลุก ไอ้ตั้ม
อ๋อตอมพอดี
ไอ้เยอะที่ว่างมีเยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก นั่นแหละจะหมดแล้วล่ะ ใครวะคนหนึ่งอะ
โอชาไอโรสเนี่ย
โอชาไปแล้วเนี่ย แบรี่เลน
อ่ะโอนให้ปิ้งเลย103คนละแสน103คนละแสน
เจเล็กอะไร
พี่ลูกมาอยู่หัวแถวมา
ใครอ่ะพี่ใส่รองเท้าหน่อย
อันนี้4 4 บวก 4
พี่เลขอะไร
เลข379
ฮัลโหลพี่
ทีนี้แถวนี้พี่ ไอ้เจฟมาเจฟ ไปยังอ่ะ
ได้ยินใช่ปะ
เจฟอยู่ไหนอ่ะ
โอเคไอ้ต้อม379ต้อม
พี่เจฟไม่อยู่พี่เจฟไม่อยู่
เดี๋ยวจ่ายทีเดียว
ทองแดงทองแดง
เลขอะไรนะ
379
มันจะ
ปิ้งด้วยนะบอลในปิ้งด้วย
ไอ้ปิ้งไข่ปิ้งซิกโฟ
โอเคพี่เข้าละ
แล้วก็ไอเวนเนี่ยกูเห็นแววในตัวมันเนี่ยหลายไฟแล้วไอหัวเขียวเนี่ยไอปัญญาอ่อนเนี่ย
เลข
ไป
ต้นเตยเหรอ
รอต้นเตยก่อนต้นเตยมา
ต้อมเลขมา379แสนนึงจ่ายทีเดียว379
ทีนี้ก็ต่อนะมาต่อแถวตรงกูนะทีนี้
บอลไอหัวแดงนี่ก็อยู่บ่อยนะหัวแดง
ต่อแถวตรงหน้ากูเนี่ยไอหัวแดงใส่แว่นนี่ใครอ่ะ
กูจำชื่อมันไม่ได้แต่มันอยู่กูบ่อย
อยู่ตลอดเห็นอยู่ตลอด
ด้วยขนมมาไอหัวขนม
มาขนมมาด้วยขนม
มันเรียก
ไอ้นั่นไอ้โง่เคเคอ่ะอยู่ไหนอะ
เคอยู่วะ
นู่นยืนอยู่ข้างหลังเคเค
มาต่อดิเพื่อน
ขึ้นต่อเลยพี่ไว้ต่อเลย
ต่อนี่ต่อตรงหน้ากู
นี่
พี่โคตรครับ
แล้วใครอีกวะ
ขอบัตร
โตโต้อะ
บัตรนะครับ
อะไร
โต้ต่อ
โอเคโอเค
โต้ต่อแถวนี้เลยสี่คนโอนเงินรวมกัน ทีนี้เหลือใครบ้างมาได้เหลือใครบ้างมาได้เหลือ
คนละแสนโอนให้หัวแก๊งเลยเอ้ยไม่ใช่หัวแก๊งหัวแถวอ่ะจะได้จ่ายทีเดียว
ขออนุญาตหลุดนะครับ
รับบ้านแก๊งพวกกูมาแล้วด้วยเด สัตว์
กระเป๋า193
193นะพี่
ใช่ครับ
นี่ครับพี่สี่คนครับ ครับ
บัตรครับ
เล่นมีคนนึงตรงหลัง
บัตรประชาชน
รวมแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
รวมเงินที่ใครอ่ะโปเต้รวมที่มึงก็ได้
เดี๋ยวไม่ต้องกูกำลังเคลียร์อยู่นะมันได้กี่คนละ
แต่มันก็ใกล้กันจริงอ่ะบ้านอ่ะ
มันเหินลงมาว่าโดนเลยเนี่ย
ใช่เหินลงมาก็ถึงแล้ว แล้วบ้านเราไม่ได้ใหญ่นะเว้ยเอาจริงอ่ะ โอ้ยเหี้ย มาหนึ่งผมเก็บรถกัน
มาไว้ประตูบ้าน
โอเคครับ
เด้อ
เดี๋ยวทุกคนมาเด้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 
เอ้ยเดี๋ยวผมมาพี่ไปเปลี่ยนใส่ชุด
วิมึงจะให้หมอออกก่อนดิเอ้า
ใส่ชุดแก๊งเลยไปทุกคนไปใส่ชุดแก๊งมาไปใครยังไม่ใส่อ่ะแล้วมาประชุมกันไป
ใส่ชุดแกงไป
อ่ะหมอเอามาก่อนครับหมอ
ใส่ชุดไปซื้ออ่ะแล้วก็ save เว้ยแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็มึงก็ทำให้อีกชุดหนึ่งก็ได้
ไว้เปลี่ยนที่บ้านอ่ะ
เอาชุดทำชุดโรงเรียนด้วยทำชุดโรงเรียนด้วย
นี่สัตว์มาแล้วด้วยทีเดียว
เฮ้ย
ทำไมประตูมันมีสองอันวะ
ป้าปลดล็อกประตูบ้านได้ใช่ปะ
อย่าเปิดอย่าเปิดพี่สายฟ้าอย่าเปิด
ป้าเปิดเดี๋ยวมึงจะได้ตายนะ
ทำไมอ่ะ
สามเหลี่ยมโมบิล
ประตูบ้านมันมีสองอันนะพี่
ทำไมอ่ะทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเราจะคุยกันก่อนไอ้โง่มึงเปิด
โอเคโอเคโอเค
ดูทรงน่าจะไม่ไปไกลจากพี่ต๊อดไม่กับเพลงพี่ต๊อดใช่ไหมสิ่งที่มึงเปิด
ไปกับพี่ต๊อดโวยวายเฮีย
อันนี้รู้จริง
อ่ะ
กูว่าสายฟ้าเปิดตอนเต้นชัวร์เลย
อันนี้รู้จริงอันนี้รู้จริง
เปิดไอ้นี่คนที่บุญวูดไม้เบสโอซีอ่ะ
อย่าเลย
มันมีสองคนด้วยดิ
งัดบ้านโอซีด้วย
เอาคนนึงอ่ะอีกคนนึง
เอาคนที่แบบว่า คนที่มันกระโดดออกหน้าต่างโอซีอ่ะ
อย่าถือว่า
ไอ้ต้อมไปใส่แก๊งต้อมไปใส่ชุดแก๊ง
ผมยังมีบัตรพี่
อะไรนะพี่คุณว่าไง
ไปซื้อกุญแจตู้ก่อนไหม
เดี๋ยวค่อยประชุมก่อน
ทุกคนมารวมกันพร้อมหรือยังครับ
อ้าวขออนุญาตไปอาบน้ำนอนก่อนละกัน
เฮ้ยมีใครเปิดซิงเตียงบ้านไปยังอ่ะ
ใครยังไม่ได้บัตรอ่ะ
เหี้ย
ใครยังไม่ได้บัตร
สายฟ้าจัดเลยสายฟ้า
ไอ้ต้อม
อันนี้เตียงอะไร
ใช้บริการบ้านดิ
อันนี้เตียงปั๊มยาแบบโรงพยาบาล
เย็นลือ
แม่ปั๊มยาได้ด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่
ไปแล้วกูไปเปลี่ยนนี่อะไร
เอานั่นแหละแกน
เอาไว้เหี้ยดาวทุกจุดดาวทุกจุด
บ้านไดมอนด์
นอนอยู่ไหนครับพี่
แห่งเรื่องราว
ไปก่อนนะจ๊ะ
มิตรภาพมีอยู่ทุกที่ ในบางครั้งก็มีการต่อสู้
เลยไปเลยกันไปเลย
หนีแล้ว
ดูหนังวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังบอลอย่าบังบังจอให้
หลมีอาหารปะ
เจ้าครับไปซื้อดีกว่า
เบาเสียงให้ละ
อัดเลยแล้วกันนะสู
กูไดมอนด์แฮท
โอเคโอเคยา
อย่างน้อยในรูปสามตัวหน้าก็ยังอยู่ด้วยกันอ่ะ
ยังไม่ตายแต่กูใกล้ตายละใกล้ตายละ
โดนบังจอโดน
แล้วนี่
ชีวิตมึงที่อาปีอ่ะ
กูอยากฟังเวอร์ชันอาจารย์อุด้งร้องว่ะ
อย่าเลย
เขาบอกว่าอาจารย์อุด้งเคยแต่งเพลงให้ไดมอนด์เฮดจริงป่าวะ
จริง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 
เดี๋ยวต้องไปหาฟังเนาะ
ถ้ากูอยากเป็นไวรัสแบบอัศวินอ่ะ
ก็ใช่ไงกูก็
ไอ้เดี๋ยวใครมาทำพี่อะไรเดี๋ยวกูทืบแม่งละเดี๋ยวได้2 ตัวบาทเดี๋ยวไปไงที่ไป
อะไร
นั่งเฉยนั่งเฉย
บูชาบ้านพี่บูชาบ้าน
เป็นสกปรกอีนางร้ายตัวดี
คนดูเขาบอกว่าบ้านเราโคตรจนอะไม่มีรั้วแถมบ้านมือสอง
โอ้บอลบอลบอล
นี่มัน40 ล้านเลยนะเว้ยเฮ้ย
40 ล้านนะเว้ย location สุดดี location ดีจัด
อันนี้แพงแพงกว่าพวกบ้านหลายๆหลังแล้วเนี่ยคันนี้หลังเนี้ย
ไอบอลแต่ถ้าเราเอาเป็นคฤหาสน์ประตูหลังเรามันก็ออกไปมันก็ชนบ้านลุงเปิงเลย
ฮะ
ข้างหลังมันทำมันบอกพี่อ่ะข้างหลังเป็นบ้านลุงเปิง
อีนางร้ายอีตัวดีเนี่ยครบยังกูจะได้ประชุมทีเดียว เรื่องกฎแก๊งเรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยในแก๊งเราที่กำลังจะเกิดขึ้น
มันยังไม่ฟูอ่ะตอนเนี้ยต้องมีอีก
รอ
นี่ปิดเพลงเหอะ
เฮ้ยออกไปจากหน้าทีวีนี่เดี๋ยวดิ
<laughs> เฮียไม่เสียงมันไกลจังวะ ใครขับผ่านมาได้ยินนะเนี่ย
เปิดเลยดิ
แล้วเอเลี่ยนอะไรเข้าบ้านมันไหนเฮีย
ไอ้โจโจ้เฮียอะไรมึงเนี่ยกูบอกให้ใส่ชุดแก๊งอะ
มึงมาเป็นงานไม่ไหนเฮีย
มึงทำเฮียอะไรอ๋อมัน save ชุดไว้ save ชุดไว้โอ้โหมีตู้เสื้อผ้าเนาะ ว่าแล้ว
เจ้าพ่อแฟชั่นครับ
เต็มบาร์เลย
ตอนนี้เรามีกี่คนวะ กูอยากให้มันบุกเข้ามากระทืบเราแบบเนี่ยที่เราอยู่ในบ้านแคบๆแบบเนี้ยตีกันโคตรมันอะกูบอกให้
ถ่ายรูปยั่วดิพี่
ถ่ายไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูถ่ายให้กูถ่ายรูปติดตัวเองได้ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ นี่
ขอใส่แคปชั่นดิบอลรับคนเจิมบ้านครับ
ไอพี่ถ้าเธอว่างก็มาหาหน้าบ้านได้นะครับ
ตู้เสื้อผ้า
เย็ดแม่
เราไม่ขึ้นบ้านใหม่เหรอพี่
เออมึงดูบ้านเราดิเสาอะไรมีแต่สนิมอ่ะมึงดูดีๆดิ เฮ้ย
บ้านเก่า
ไอ้พี่มีทุกหลังมีทุกหลังมีทุกหลัง
เริ่มรู้สึกเหมือนบ้านเราแม่งเป็นบ้านมือสองอ่ะมึงดูดิมีเสาอะไรสนุก
มันเป็นลายหินอ่อนลายหินอ่อน
ไม่มันเป็นรอยเลือดรอยเลือดรู้ละ รอยพวกเลือดอะไรเงี้ยซากศพอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเหี้ยเสาอะไรมี
แต่อันนี้พรมใหม่เนี่ยพรมใหม่เนี่ย
แม่นี่ปวกหรือเปล่าเดี๋ยวปวกอะไรกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีปวก
ไอ้บงไอ้ไบอยู่ไหนวะไอ้ไบอ่ะ
เอา กูรอด
ใครระเบิดอะไร
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โจ้วิ่ง
หมดบ้าน
บ้านโดนถล่ม
โว้ยเอ้ย
ลูกคนนี้มันจ้าไม่เกินไป
อ้าว
เฮ้ย
ทำไมมันตายกันหมดอ่ะ
ใครระเบิดอะไรเล่นอ่ะ
ไม่
น่าถามเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่เล่นวันเนี้ย
แม่งเอ้ย ตายกันหมด
เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพิ่งได้บ้านใหม่ตายยกคอกเลย
เจอบ้านใหม่ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นอะไฟฟ้าลัดวงจรไฟฟ้าลัดวงจร เกิดอะไรขึ้นอะไฟฟ้าลัดวงจรเหรอพี่
ไอ้เหี้ยเจอบ้านใหม่
เฮ้ยทำไมคนเก่าๆเขาไม่ดูแลบ้านเลยอะทำไมไฟฟ้าลัดวงจรง่าย
ฟังนะกูว่ามันน่าจะผีเหี้ยนกว่าบ้านหลังเนี่ย
ไม่อะผมว่าไฟฟ้าลัดวงจรอะ
ที่แรงไอ้สัตว์
ไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าวะ
ดูทีวีกันไงเมื่อกี้ดูทีวีกันอยู่เลย
ไฟฟ้าลัดวงจรเฮ้ยไฟเหี้ย
แล้วไปดูไอ้ทองแดงตายดิ ดูทองแดงตาย
ไฟฟ้าลัดวงจรเจ๋งองแตกอะ
ไอ้สัตว์ ยกหมู่คณะ
เฮ้ยเออว่ะกูดิวหมอไว้ให้3 คนนะหมอกระทักมาหากูยังเห็นไหมในทวิตอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูบอกให้หมอชุบก่อน
นี่ไงใครเสียบปลั๊กไว้นานอ่ะบอกแล้วเวลาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ถอดปลั๊กออกเวลาเลิกใช้อ่ะฟังกัน
ไม่ใช่ปลั๊กไอแฮปนี้แหละ
เออไม่ใช่ปลั๊กไอแฮปไงไม่ใช่ปลั๊กไอแฮปไงประเด็นไม่ใช่ปลั๊กไอแฮปไฟฟ้าก็ไม่รัดวง เดี๋ยวไปเปลี่ยนปลั๊กอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนปลั๊กเราต้องเปลี่ยนปลั๊กแล้วพี่ถ้าไม่เปลี่ยนปลั๊กไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
ตายกันยกเบื่อ
ไอ้เฮียยังไม่มีคนมาตีบ้านเราเลยสัตว์ตายกันก่อน
ไม่ไงก็เราไม่ใช่ปลั๊กไอแฮปไงไฟฟ้าเลยลัดวงจร
ไอ้เหี้ย ทักลี่ MVP เจ้าที่แรงจัด
ประตูกดล็อกไม่ได้ประตู ก็กลัวไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจรแล้วพี่กลัวไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจรแล้ว
กูไปแล้วกูขึ้นบ้านแล้ว
ไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจร
ไอ้ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ไม่ใช่
นั่นเลย
แล้วก็ไม่ชุบพวกกูด้วย
แค่นี้ไม่เหรอ
ที่กูนึกไฟฟ้าลัดวงจรไอ้ที่ที่ไหนได้มีระมือระเบิด
บ้านเก่าเขาฝังระเบิดติดไว้หรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่คือกูได้ยินเสียงอีกลูกนึงอ่ะ
ไปกดตังค์ก่อนเล่นบ้านน่าจะมีที่กดตังค์นะ
แล้วไม่ชุบกูด้วยไงประเด็นอะไอ้เหี้ย
เปลี่ยนชุดตรงไหนวะเนี่ย
ต้องหาจุดอ่ะ
อันนี้มุมยืนใหม่นะเบอร์ใครอยากยืนแอคถ่ายรูปบ้านมุมยืน
ตรงไหนวะมันจะมีอยู่นะตู้เสื้อผ้า
มันอยู่ชั้นสองพี่อยู่มุมเลยมุมเลย
แล้วมันจะต้องทำยังไงอะเปลี่ยนฟรีเลยเหรอ
ห้องนอนทางด้านซ้ายเลยพี่
อ๋อ
ตู้เสื้อผ้า
ต้องไป save ใหม่หมดเลยถูกปะ
เอ้ามันทำไมเราตายมาเลย
ไฟฟ้าลัดวงจรพี่ เนี่ยพี่ตามมาดิพี่โจ
แล้วไม่ชุบพวกกูด้วยนะประเด็น
ต้องไป save ที่ร้านอ่ะ
ปล่อยพวกกูซึมเลย
หมอเขาไม่มาเคสบ้านเราเลยเหรอ
เขาคิดว่ามีตีกันหรือเปล่าตายขนาดเนี้ย
เขาเลยเรียก
ไอ้เฮีย SC มาบุกบ้านเรา MJ
ขอบคุณครับ
ไอโอชาแล้วมึงเป็นพระมาเจิมบ้านปะเนี่ย
จะเฮียอะไรสัตว์
โอชาสวดมนต์ดิ
สาพิติโย
ขอบคุณครับ
ชวาชาตุ
มาละฟื้นไม่หมด
ลงสวดดี